การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบแปด ได้มีการเปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการที่กรุงเวียงจันทร์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเพื่อนบ้านใกล้เคียงของเรานี่เองนะครับ ซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็มีผู้นำทั้ง สิบ ประเทศเนี่ยเข้าประชุมอย่างพร้อมเพรียงกันอ้อยกเว้นหนึ่งประเทศครับ มีประเทศเมียนมาก็มีท่านองซานซูจี ที่ปรึกษาแห่งรัฐ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเมียนมาเนี่ยเป็นผู้แทนในการเข้าร่วมประชุมครั้งนี้นะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการประชุมในครั้งนี้เนี่ยหลักๆเลยนะครับก็เพื่อเป็นการติดตามผลการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่เรามีการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนขึ้นมาครบเกือบครบหนึ่งปีนะครับ อีกข้อหนึ่งก็เป็นเรื่องของการกำหนดนโยบายและก็ทิศทางของประชาชนในอาเซียนว่าต่อไปนี้จะต้องมีการประพฤติปฏิบัติอย่างไร หรือต้องมีการปรับตัวหรือว่าปรับใจอย่างไรบ้างเพื่อสามารถ รองรับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกแล้วก็ในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ผลลัพธ์ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นจากการประชุมในครั้งนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการรับรองแผนงานข้อริเริ่มเพื่อการรวมตัวของอาเซียนฉบับที่สามนอกจากนั้นก็ยังเป็นการรับรองแผนแม่บทว่าด้วยความเชื่อมโยงระหว่างกันในอาเซียนคศสองพันยี่สิบห้า อีกข้อหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของการลงนามในปฏิญญาอาเซียนว่าด้วยความเป็นหนึ่งเดียวในการตอบโต้ภัยพิบัติทั้งที่เกิดขึ้นภายในประเทศแล้วก็เกิดขึ้นจากนอกประเทศนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังเนี่ย ประเทศไทยในการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เนี่ยจะต้องมีบทบาทในการกำหนดทิศทางของประชาคมอาเซียนว่าเราจะต้องก้าวไปด้วยกันแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังซึ่งก็เป็นแนวนโยบายของประเทศไทยในการดำเนินนโยบายต่างประเทศซึ่งรัฐบาลชุดนี้ให้ความสำคัญมาโดยต่อเนื่องนะครับ ประการสำคัญก็คือเราจะต้องมีการก้าวเข้าไปข้างหน้าอย่างสมดุลแล้วก็มีการเติบโตมีความเจริญที่จะต้องมีการรักษาสภาพแวดล้อมที่มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยรวมทั้งประการสำคัญก็คือจะต้องทำให้ประชาคมอยู่ดีกินดี นอกจากนั้นยังเป็นการสร้างโอกาสทางด้านการค้าแล้วก็การลงทุนรวมถึงการท่องเที่ยวให้มากยิ่งขึ้น เรื่องสำคัญที่มีการเกิดขึ้นก็คือเรื่องของพิธีการเปิดโครงการสำคัญที่เรียกว่า Visit ASEAN at ห้าสิบ ซึ่งเป็นการส่งเสริมความร่วมมือของประชาคมอาเซียน สมาชิกอาเซียนเพื่อการท่องเที่ยวโดยมีเป้าหมายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากนอกภูมิภาคและแม้กระทั่งรวมทั้งในภูมิภาคเนี่ยให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น โดยจะเป็นการยกตัวอย่างสถานที่สำคัญแล้วก็เทศกาลสำคัญขึ้นมา ห้าสิบ ที่ ห้าสิบ เทศกาล รวมทั้งมีการบอกเล่า ห้าสิบ ประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวได้มามีความประทับใจจากการมาเยี่ยมชมอาเซียน วาระสำคัญว่าทำไมจึงต้องบอกว่า Visit ASEAN at fifty เพราะว่าการก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อสอดคล้องหรือว่าเป็นการเฉลิมฉลองการก่อตั้งประชาคมอาเซียนขึ้นมา ห้าสิบ ปี เห็นไหมครับว่าผ่านไปไม่นานเรารวมตัวกันมา ห้าสิบ ปีแล้ว แล้วก็หวังว่าอีก ห้าสิบ ปีต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราก็ยังคงเป็นอาเซียนที่มีความเข้มแข็ง แล้วก็มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนต่อไปครับ